สวัสดียามเช้ากับหมู Only Thailand สวัสดีที่เขื่อนลำตะคองนะครับผม เพื่อนๆดูนะฮะผมให้ดูที่ประตูระบายน้ำหรือว่าสปริงเวย์นะวันนี้เขาได้มีการเปิดบานไปทั้งหมด5บานนะครับผม บานสปริงเวย์เนี่ยจะมีอยู่ที่7บานนะแต่วันนี้มีการเปิด5บานนะ เขาต้องมีการระบายน้ำออกไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ วันนี้วันที่29ตุลาปี63นะครับผมเขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะฮะจะบรรจุน้ำได้ถึง373ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับผมณวันนี้มีน้ำอยู่ที่347ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 110% นะครับผม การระบายณวันนี้นะเขาระบายออกไปที่30ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งนะฮะ ก็ระบายน้ำออกไปที่2,592,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับผม ที่เขื่อนลำตะคองอย่างนี้นะครับนี่ฮะได้มีการระบายออกไปนะอันนี้การระบายนะก็คือวันนี้เปิดบานไปที่5บานแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีการขยับถึง7บานหรือเปล่านะเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างบนเนาะ ครับเพื่อนๆนี่ก็นี่ฮะประตูระบายนะ นะมวลน้ำก็จะไหลลงไปเรื่อยๆนะโอ้โหวันนี้ฝนก็ตกนะ กับพายุลูกใหม่นะ ดูนะยาวนะ โอ้โหไปเดี๋ยวเราไปดูกราฟฝั่งนู้นก่อนนะเพื่อนๆ ก็ดูนะที่ประตูระบายนะเขาก็ระบายออกไปทั้งหมด5บานนะวันนี้นะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะมีการระบายเพิ่มหรือเปล่านะครับผมแต่ผมก็จะเกาะติด สถานการณ์น้ำไปเรื่อยๆนะที่เขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะ ครับเพื่อนๆนี้ก็ผมพาเพื่อนๆมาดูที่กราฟน้ำนะครับผมสีเขียวก็ได้ท่วมไปตั้งหลายวันแล้วเนาะ ส่วนสีเหลืองนะฮะก็อยู่ระดับครึ่งครึ่งของสีเหลืองแล้วล่ะ เขาก็ต้องมีการระบายนะแต่ต้องบอกว่าวันนี้เขาเปิดบานหรือว่าสปริงเวย์ทั้งหมด5บานนะครับผม ปกติเขาเปิดแค่3บานนะแต่ว่าวันนี้เขาเปิดเป็น5บานแล้วนะเพื่อว่าการระบายน้ำก็ เยอะมากขึ้นนะ ต้องบอกว่าวันนี้เขาระบายน้ำถึง 2,592,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับผมวันนี้นะครับระบายออกไปนะก็ดูมวลน้ำที่เขื่อนลำตะคองอย่างนี้นะ เขื่อนลำตะคองนี้นะณวันนี้มีน้ำอยู่ที่347ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับผม ก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 110% นะฮะการระบายนะวันนี้ก็30ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับผมระบายออกไปเรื่อยๆนะครับผมก็อยู่บนสปริงเวย์นะเพื่อนๆก็จะให้ดูนะฮะ ที่ประตู เขาก็มีการเปิดประตูทั้ง5บานนะ เสียงมันก็จะดังไปหน่อยนะครับผมเพื่อน ดูนะฮะ นี่นะฮะก็จะไหลสู่มุ่งไปโคราชนะ แต่ผมไม่รู้นะว่าตอนนี้น้ำมันไปถึงไหนแล้วนะที่โคราชนะ ก็ให้ดูนะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆผมพามาดูด้านหลังนะ ต้องบอกว่าน้ำแรงมากๆเลยนะขนาดปล่อยมาอยู่ที่15ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะ รวมบานหน้าบานหลังนะก็เป็น30ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับผม โอ้ตรงนี้เขาก็เขียนป้ายชัดเจนนะฮะห้ามลงเล่นน้ำเลยนะอันตรายนะ อันตรายไม่อันตรายก็ดูนะฮะมวลน้ำนะครับผมเพื่อนๆ โอ้ นี่นะ ที่เขาปล่อยลงมาจากสันเขื่อนนะ นี่นะเขาปล่อยลงมานะ โอ้ ก็น้ำก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะที่เขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะก็พายุลูกใหม่มันเข้ามานะเพื่อนๆครับเพื่อนๆนี่ผมก็ให้ดู ประตูบานหลังเขื่อนลำตะคองนะที่มีการระบายน้ำออกมานะ ต้องบอกว่าประตูบานหลังนะเขาจะระบายอยู่ที่15ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับผมส่วนบานหน้าก็ระบายอยู่ที่15ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเหมือนกันนะครับผมรวมๆก็อยู่ที่30ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะ วันนี้เขาจะระบายอยู่ที่30ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เฉลี่ยก็คือวันหนึ่งนะเขาจะระบายน้ำออกที่ 2,592,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับผม ดูฮะมวลน้ำแห่งนี้นะก็จะไหลมุ่งไปโคราชนะ น้ำเยอะนะก็เยอะอยู่นะผมไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะมีการขยับบานขึ้นอีกหรือเปล่านะ ต้องบอกว่าพายุมันเข้ามานะเขาต้องมีการปล่อยน้ำระบายออกไปสู่โคราชนะครับผมเพื่อนๆดูนะฮะปริมาณน้ำในเขื่อนลำตะคองนะก็ไหลแรงน่าดูเลยนะ ครับผมดูกันเลยครับ ครับเพื่อนๆเมื่อกี้ผมก็พา ไปดูข้างล่างนะเนาะเมื่อกี้นะครับผมไปยืนตรงนั้นนะก็ถ่ายให้ดูนะ ดูนะครับมวลน้ำก็จะไหลไปเรื่อยๆนะ เขาบอกว่าดูดิฮะ ก็เขาก็โดน ปิดบังด้วยก้อนเมฆหรือฝนนะ ดูนะตอนนี้ผมก็อยู่ตรงสันเขื่อน ที่ลำตะคองนะ ดูกันยาวๆเลยนะ ไปแล้วเดี๋ยวจะเป็นตรงสปริงเวย์นะ นี่นะต้องบอกว่าวันนี้วันที่29ตุลาปี63นะครับมวลน้ำแห่งนี้นะฮะมีอยู่ที่347ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับณวันนี้นะ น้ำในเขื่อนแห่งนี้นะ ก็มีการระบายไปแล้วเนาะเพื่อนๆ โอ้ดูกันเลย ดูฝั่งนี้นะที่เขาระบายออกไปนะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ โอ้ดูดิ มวลน้ำแบบนี้ก็จะไหลไปสู่คลองก็จะไปเรื่อยๆเลยนะ โอ้ย ไปนะเดี๋ยวเราไปตรงสปริงเวย์นะครับผมเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆนี่ผมก็จะสรุปให้ฟังนะครับผมวันนี้วันที่29ตุลาปี63นะครับประตูน้ำหรือว่าสปริงเวย์นะฮะจะมีอยู่ที่7บานนะฮะแต่ตอนนี้ได้มีการเปิดไปอยู่ที่5บานนะครับ การระบายน้ำนะวันนี้เขาระบายไปอยู่ที่30ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะ บานหน้าระบายไปอยู่ที่15ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีบานหลังก็ระบายไปที่15ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเหมือนกันนะครับรวมกันก็เป็นอยู่ที่30ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งนะฮะเขาจะระบายน้ำออกไปที่เขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะครับ 2,592,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับที่จะระบายออกไปนะณวันนี้นะก็มวลน้ำแห่งนี้นะมันก็มาเยอะเรื่อยๆนะที่ จากเจอพายุที่มันเข้ามานะเขาต้องมีการระบายออกไปเรื่อยๆนะ ก็ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรืออะไรเพิ่มเติมนะเดี๋ยวผมก็จะรายงานให้เพื่อนทราบเป็น เรื่อยๆนะวันต่อวันนะ ก็ไม่มีอะไรครับก็ฝากติดตามช่อง Only Thailand ด้วยนะครับวันนี้ผมพามาเกาะติด สถานการณ์น้ำที่เขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะครับว่ามีปริมาณน้ำอยู่ที่เท่าไรอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับก็สวัสดีครับผมเพื่อนๆแล้วเจอกันบาย